สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการจัดการยาหรือว่าการเพิ่ม ยาชุดนะครับ เราสามารถสร้างยาชุดได้นะครับ ยาชุดก็หมายถึงเราจะมีเซตของยาชุด ว่า ในหนึ่งโรคนะครับที่เราเจอบ่อยๆ เช่นสมมติว่าคนไข้ที่เป็น myalgia นะครับ เราคลิกเข้าไป เราก็จะเจอยาที่เราใช้บ่อยๆนะครับ สมมุติว่าเรามีไดโคลฟีแนกมีพาราเซตามอลนะครับ แล้วก็บันทึกไว้ว่าเราจะใช้ ยาชุดนี้ในกลุ่มโรคที่เป็น myalgia นะครับ ทีนี้ จะเห็นว่าในชีตนะครับ setting นะครับ ที่เป็น drug set นะครับ จะมียาชุด อยู่ 5 ชุดนะครับ ซึ่ง 5 ชุดนี้ก็ขึ้นกับว่า user คนนั้น เป็นใครนะครับ อย่างเช่น คนนี้นะครับ user นี้นะครับ มียาชุดทั้งหมด 3 ตัวนะครับ จะมีซ้ำกันได้ด้วยนะครับ แต่ว่า user ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วรายละเอียดข้างในยาก็จะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ user จะบันทึกนะครับ user ที่2นะครับ จะมียาชุดทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตเปลี่ยน user นะครับ ผมจะเปลี่ยนผู้ใช้งานเป็น 1 2 3 อีกคนหนึ่งนะครับ ถ้าเราเปลี่ยน user คนนี้นะครับ จะมียาชุดของเขานะครับ ก็คือ UTI กับ Myalgia อยู่ 2 ตัวครับ มาที่ยาชุดนะครับ จะเห็นว่ามียาชุดอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ UTI กับ Myalgia นะครับ ทีนี้ผมจะสร้างยาชุดนะครับ ให้กับนายแพทย์ ทดสอบนะครับ ผมจะเพิ่มคลิกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ ใส่ชื่อเข้าไปใหม่ ในนี้มี 2 ตัวใช่ไหมครับ เราอาจจะเป็น ใส่เป็น common co ก็ได้นะครับ เราก็จะใส่เป็น ยาแก้หวัด 1 ตัวนะครับ ใส่ 10 เม็ดแล้วก็กดเพิ่มตรงนี้นะครับ พาราเซตามอลนะครับ วิธีการเลือกยานะครับ จะมีรหัสอยู่ข้างหน้านะครับ เราสามารถกด 1 1 นะครับ P R จะเป็นโค้ดนะครับ ถ้าเป็น 1 เม็ด 1 PRN นะครับ ทุก 6 ชั่วโมงนะครับ กดเลือกเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการบันทึกนะครับ ถ้าเราทำการบันทึกเสร็จปุ๊บมันก็จะมาอยู่ในชีตนี้นะครับชื่อว่า ตัวนี้คือชื่อชุดยานะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นข้อมูลยา ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสของเรานะครับจริงๆชีตนี้ ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องเข้ามาจัดการใดๆนะครับ เราก็เห็นว่าตอนนี้ ชื่อชุดยา Common Cold อยู่ในนี้แล้วเราสามารถ เข้าไปมองเห็นได้นะครับถ้าเรายังไม่พอใจเราสามารถเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับ วิตามินซีนะครับ13 PT 13 PT ก็จะเป็น1เม็ด3เวลาหลังอาหารเนาะ ไป20 เม็ดนะครับเราสามารถกดเพิ่มแก้ไขยาชุดได้นะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเนาะ ในรายละเอียดก็จะมีวิตามินซีเข้าไปอยู่ ในนี้นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลบนะครับเราก็เลือกไปเลยนะครับ สมมติว่าเรายังไม่ลบเนาะเดี๋ยวเรา เข้ามาดูตรงรอรับบริการนะครับ อย่างคนนี้เราจะสั่งยาชุดนะครับ มันจะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าคนนี้เรา ลบไปก่อนนะครับ เราดูยาชุดนะครับ แล้วเราก็เลือกยาชุดที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็กดเลือกนะครับ ยาชุดทั้งหมดก็จะมาอยู่ในนี้ของเรานะครับ เราสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ อย่างไมอัลเจียนะครับ ก็จะมาอยู่ในนี้นะครับก็จะเห็นว่า เราสามารถ สร้างยาชุดแล้วก็ทำให้การตรวจคนไข้ของเรา สามารถที่จะ ผิดพลาดน้อยลงนะครับก็จะรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในชีต ฐานข้อมูลของเรานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการ ลบนะครับ เราจะต้องการลบยาชุดนะครับเราทำอย่างไรเนาะ คลิกเข้ามาเลยนะครับ เราก็กดลบยาชุดนะครับมันก็จะถามว่าต้องการลบหรือเปล่าเราก็กด confirm นะครับ ถ้าเรากด confirm นะครับยาชุดของเราก็จะถูกลบไปถาวรนะครับ เราก็จะมองไม่เห็นยาชุดแล้วถึงเราค้นก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่2ตัวก็คือ UTI กับ Myalgia นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการเพิ่มลบแก้ไขค้นหายาชุดและก็วิธีการใช้ยาชุด นะครับ สำหรับในการ ใช้ตรวจคนไข้เพื่อทำให้การตรวจคนไข้ ปลอดภัยแล้วก็แม่นยำแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับไม่ลืมยานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตอัปเดตแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ